สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทำวิธีการ ไลฟ์แบบที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมอะไรเลย นอกจากตัวเครื่อง PS4 เองด้วยระบบปุ่มแชร์ตรงนี้นะครับ เขาทำได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้อะไรเลย เริ่มมานะครับ เราต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เข้าเกมที่เราอยากเล่น เข้าไปเลย
อ่า
โอเค เมื่อเราอยู่ในเกมนะครับ เราสามารถกดปุ่มแชร์ตรงนี้ได้เลยหนึ่งครั้ง เขาจะมีตัวเลือกเมนูทางด้านนี้นะครับ ให้กดไปที่ออกอากาศ gameplay นะครับ ต้องลงชื่อเขาใช้ก่อนนะ นี่ครับ หลังจากเรา login อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเราได้เลย สักครู่หนึ่งเนาะ
มีเมลเตือนเข้ามา
login สักครู่นะ นี่ครับ login แล้วยอดไม่ชอบเที่ยวไปเลย อากาศ gameplay ที่มัน trading อยู่ก็กดแชร์นะครับ
ก็ เราก็กดปุ่มแชร์
กดเหมือนเดิมเลย ออกอากาศ gameplay เลย กดเข้าไป จะเด้งหน้าใหญ่ขึ้นมาแบบนี้ อันนี้มาแล้วก็เลือก YouTube เหมือนเดิม
YouTube
ตัวทวิตเราสามารถไลฟ์ได้เลยนะ ไม่ต้อ
ไม่ต้องรอ
งรอ แต่เขาจะไม่มีระบบบันทึกย้อนหลังให้
นี่มาแล้วครับ
นี่ เราก็ตั้งค่าเลย ก็จะเอาอะไรบ้าง อ่ะ ถ้าเราอยากใช้ไมค์นะครับ เราต้องมีไมค์ด้วยนะ ของตัว Sony เขาอะเนาะ
อืม
ถ้าเราจะปิดแถบด้านข้างนี้ปิดเลย มันจะเป็นภาพใหญ่
อืม
ช่องอันนี้มันก็จะตามชื่อช่องเรา นี่เปลี่ยนช่องมา
ครับ
เราก็ตั้งชื่อไลฟ์เราจะเล่น The Last of Us ใช่ไหม เราก็ตั้ง The Last of Us The Last of Us แต่ใส่รายละเอียดพวกแบบ donate หรืออะไรก็ได้นะ ถ้าอยากทำ
อืม
แล้วก็คุณภาพเราสามารถเลือกเป็นสูงสุดได้นะ
มาตรฐาน
แบบ60 fps ลื่นๆเลย เลือกได้
แต่ว่าอย่าเลยเน็ตเรากาก
ใช่
เดี๋ยวเลือกต่ำก่อนนะครับ
เราก็เลือกธรรมดาไป
ธรรมดา
แท็กได้ใส่อะไรได้ แชร์ลิงก์ได้ แชร์ไปใน Twitter แล้วเราก็ไปก๊อป Twitter ลงเฟซลงอะไรได้เหมือนกัน แล้วก็กดเริ่มออกอากาศเลย
เดี๋ยวเราดูที่มือถือ
เดี๋ยวพาไปดูที่มือถือ
นะครับ
เรียบร้อย มันจะขึ้นมาว่าเราออกอากาศอยู่เมื่อกี้
ออกอากาศแล้ว
นี่ ขึ้นข้างๆเราก็จะออกอากาศอยู่เห็นไหม
อ่า
ถ้าเราเปิดเมนูอะไรขึ้นมาที่ไม่ใช่ตัวเกม มันจะหยุดการไลฟ์สักแป๊บหนึ่ง คือไลฟ์ไม่ได้หลุดนะ
อ่า
ไลฟ์ยังอยู่ต่อ แต่ว่ามันปิดหน้าจอไว้ ป้องกันข้อมูลส่วนตัวของเรา โอเค
โอเค
เราไปดูที่ ช่องของคุณ นี่ ก็จะไลฟ์อยู่
นี่ฮะ
นี
นี่
ถ้าขึ้นแถบข้อมูลอะไรมา มันก็จะเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยเลย
ใช่ เดี๋ยวเราดูเทียบกันเลย เดี๋ยวให้นะ
นี่ delay ไม่เยอะครับ เล่นได้เลย เราก็เลือกเป็นง่าย เพราะเรา on
เข้ามาเหมือนกันเลย
เห็นไหมเห็นไหมเริ่มแล้ว มาแล้ว ห่างกันไม่เยอะครับ delay
เริ่มต้น
ใช่เนี่ยอยู่หน้าเดียวกันแล้วเนี่ย อันนี้เน็ต ช้า นี่เราก็เลือกเป็น 1080ไปเลย เน็ตแล้ว อะไร
อันนี้มันจะเป็นรูปผีเสื้อ
นี่ผีเสื้อบินผีเสื้อบินผีเสื้อบิน
ผีเสื้อบินเหมือนในนี้เลยครับ
เห็นไหม เรียบร้อย เวลาเราจะเลิกไลฟ์นะครับ
เรียบร้อย
ก็กดปุ่มแชร์เหมือนเดิม
ปึ๊บ
เข้าไปที่การตั้งค่าการออกอากาศเลยนะ
ครับ
แล้วก็มันจะมีตัวเลือก
ข้างบน
หยุดการออกอากาศ
หยุด ปึ๊บ
กดลงเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ นี่อันนี้
ไลฟ์สักแป๊บหนึ่งก็จะถูกปิดไป
โอเคครับ
ไลฟ์ปิดแล้ว
ก็
แล้วถ้าเราอยากได้ตัวคลิปวิดีโอเอาไปตัดต่ออะไร เราก็สามารถเอาได้เลย มันบันทึกก็อัตโนมัติให้ เข้าไปดูได้เลย
โอเค
เนี่ย นี่เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ ฝากกดติดตามช่องอะไร ช่องตีช่องอะไร
ช่องพี่ยอดนั่นแหละ
ช่องเกมคอนโซลรังสิตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ